ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Photography EP นี้เราจะพาคุณไปชมความงามบ้านรักไทย เราได้รวบรวมภาพถ่ายจากโดรนแล้วก็ภาพถ่ายจากกล้องเป็นภาพสวยๆ คัดมาเด็ดๆให้คุณได้ชมที่บ้านรักไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เราคิดว่าเรามีภาพสวยๆก็เลยไม่อยากจะเก็บไว้เลยอยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆคนได้เห็นเนาะว่าที่บ้านรักไทยเนี่ยมันสวยงามแค่ไหนและมันน่ามามากแค่ไหน สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วผมบอกเลยนะว่า คุณต้องรีบไป booking โรงแรมที่พักบ้านรักไทยโดยด่วน ไม่งั้นคุณจะพลาดเห็นภาพสวยๆเหมือนอย่างที่ผมเห็นมาเนาะไปชมกันเลยดีกว่าครับ EP นี้เราจะให้คุณชมแบบยาวๆไปเลยบ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นสถานที่ที่ทำให้ผมว้าวมาก ว้าวกับสถานที่ ว้าวกับบรรยากาศ ว้าวกับอากาศในตอนเช้าๆแล้วก็ทะเลหมอกฟุ้งๆที่ลอยตัวอยู่เหนืออ่างเก็บน้ำกลางหมู่บ้านรักไทย ผมไปสถานที่ที่ไหนผมก็จะใช้โดรนบิน แต่ต้องบอกเลยว่า สาเหตุที่ผมแยกคลิปนี้ออกมาให้เห็นเฉพาะภาพมุมสูงจากโดรนเพราะว่าสถานที่แห่งนี้มันสวยจริงๆ ผมไม่อยากจะเก็บรูปนี้ไว้คนเดียวอยากจะให้ทุกคนได้เห็น ได้รู้ว่าบ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันสวยงามมากแค่ไหน ผมหวังว่า EP นี้ถ้าคุณเห็นวิวของบ้านรักไทย มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า คุณจะไปเที่ยวบ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือไม่ แต่บอกเลยว่า ถ้าคุณตัดสินใจไปแล้ว คุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน สถานที่แห่งนี้แม้จะค่อนข้างไกลแต่บอกเลยว่าคุ้มค่ากับการเดินทางมาก และทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพมุมสูงภาพสวยๆจากบ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง Ride Photography ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ออกไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ